ขอความสุขความเจริญในการฟังธรรม จงมีแด่ญาติโยมสาธุชนที่กำลังรับฟังรายการสดในคืนนี้ทุกๆท่าน วันนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบหก เมษายน เป็นวันปิดอบรม นะคอร์สกรรมฐาน เขาเรียกว่าคอร์สวันสงกรานต์ เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ สิบหก เมษายน ก่อนอื่นอาตมาภาพพร้อมกับคณะพระวิปัสสนาจารย์ ท่านเจ้าภาพคือคุณแม่สมพิษแซ่ก่ำ ลูกโยคีทั้งหลายตลอดถึงพระโยคาวจรที่ ลากรรมฐานไปวันนี้ ก็ ขอแบ่งบุญ ที่ได้จากการสอนกรรมฐาน ตลอด สิบห้า วันนี้ แก่ญาติโยมที่กำลังรับชมรายการในคืนนี้อยู่ ก็ขอให้ทุกท่านนั้นได้ยกมือสาธุอนุโมทนาบุญ กับครูบาอาจารย์ กับท่านที่เป็นเจ้าภาพ ซึ่งเป็นประธานใหญ่นั่นก็คือคุณแม่สมพิษแซ่ก่ำกับญาติโยมที่อยู่ในทางบ้านนะได้ร่วมทำบุญมาในกลุ่มไลน์ของอาจารย์ก็ดี ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อพระครูภาวนาสมณวัตรหลวงพ่อประจักษ์สิริวัณโณ ได้ถวายโดยตรงกับหลวงพ่อก็ดี ก็ขอได้ อนุโมทนาในบุญกุศล ที่ครูบาอาจารย์และท่านทั้งหลายได้สร้างบำเพ็ญมาตลอด สิบห้า วัน ลูกโยคีทั้งหลายนะที่ นะปฏิบัติธรรมตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัตินะด้วยความขยันหมั่นเพียร นะจนกระทั่งครบ สิบห้า วันนะในวันนี้ ทุกๆท่าน ก็ขอให้ได้อนุโมทนานะ ในบุญกุศลที่ครูบาอาจารย์ได้ทำที่ญาติโยมได้ทำแล้วก็ที่ตัวของตัวเอง ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมตลอดมา นี่ก็เป็น <coughs> ประเพณี เป็นธรรมเนียมนะที่หลวงพ่อประจักษ์สิริวัณโณ มักจะได้นะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกศิษย์ลูกหา หลังจากจบคอร์สเกือบจะทุกครั้งหลวงพ่อจะไม่ลืมที่จะแบ่งบุญ ที่ได้จากการสอนกรรมฐานนี้ให้แก่ลูกศิษย์ลูกหาที่เจอกันในครั้งแรก ว่าบุญกุศลที่หลวงพ่อปฏิบัติธรรม สอนกรรมฐาน สวดมนต์ก็ดีนะสอนกรรมฐานก็ดีเนี่ย ก็ขอให้นะลูกศิษย์ลูกหาทุกท่านได้รับอานิสงส์อย่างนั้นเช่นเดียวกัน การจะได้รับอานิสงส์หรือไม่มันอยู่ที่ตัวของญาติโยมเองเนาะ เพราะว่า ครูบาอาจารย์ก็มีหน้าที่ให้ ญาติโยมก็จะต้องทำหน้าที่ของตัวเองด้วย นั่นก็คือการยกมือขึ้นสิบนิ้วนะอนุโมทนาบุญ กับบุญกุศลนะที่ครูบาอาจารย์ได้ทำ ขณะที่ยกมือขึ้นสิบนิ้วสังเกตดูใจของตัวเอง ว่าใจเรามีความสุขไหมมีความชื่นบานไหม มีความปลื้มปิติกับครูบาอาจารย์ที่ได้สร้างความดีในตรงนี้ไหม ความดีในการสอนกรรมฐานนโยมนะเป็นความดีที่ค่อนข้างที่จะสูงสุด สัพพะทานังธรรมทานังชินาติองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนไว้ว่าการให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง หลวงพ่อประจักษ์เคยสอนอยู่เสมอนะให้กำลังใจแก่คณะวิทยาคณะพระวิปัสสนาจารย์ ให้กำลังใจแก่คณะวิปัสสนาจารย์ว่า เราทั้งหลาย ได้มาทำหน้าที่นะสนองงานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นั่นก็คือการช่วยกันเผยแผ่ วิปัสสนากรรมฐานหรือว่าวิปัสสนาธุระนี้ให้กว้างไกล นะถึงจะเหน็ดเหนื่อยอย่างไรก็ต้องยอมทนนะเพื่อจะ ให้งานขององค์สมเด็จพ่อนะพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งพระองค์ตั้งปณิธานไว้เลยว่า จะขนสัตว์ออกจากสังสารวัฏนี้ให้ได้ ฉะนั้นเราทั้งหลายนะถึงเป็นนะสาวกก็คงเจริญรอยตาม ตั้งความปรารถนานะที่จะให้ญาติโยมทั้งหลายที่มาปฏิบัติธรรม ได้รู้แนวทางได้รู้วิธีการของการประพฤติปฏิบัติธรรม นะจนกระทั่งนะได้บรรลุมรรคผลนิพพานในปัจจุบันชาตินี้หรือในชาติต่อๆไปนะ อันนี้ก็เป็นปณิธานที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตั้งไว้แล้วก็หลวงพ่อประจักษ์ก็ได้ดำเนินได้ดำเนิน ปฏิบัติมาตลอดเวลานะท่านเสียสละเวลามาก ญาติโยมทั้งหลาย ที่เคยสอบอารมณ์กับหลวงพ่อจะเห็นว่าหลวงพ่อทุ่มเท ในการอธิบายให้เข้าใจเนี่ยใช้เวลานานมากเลย นะพูดแล้วพูดอีกรอบที่หนึ่งไม่เข้าใจรอบที่สองมาอีกก็พูดอีก พูดเหมือนเดิมนะ ก็เพื่อจะให้ญาติโยมได้เข้าใจแม้แต่รอบที่สามบางคนบางทีก็รอบที่สี่ก็มี ก็ยังไม่เข้าใจ อันนี้ก็เพราะว่า นะบุคคลทุกคนนะมันไม่เหมือนกัน นะด้านสติปัญญาก็ไม่เหมือนกันได้ความรู้ความเข้าใจก็ไม่เหมือนกัน ฉะนั้นหลวงพ่อท่านเข้าใจญาติโยมทุกคนนะจึงมีใจที่มีเมตตา สอนแล้วสอนอีกบอกแล้วบอกอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก จนกระทั่งค่ำคืน เกือบจะถึงเวลาของการ ฟังเทศน์แล้วหลวงพ่อกองคันก็ยังไม่จบจากการสอบอารมณ์บางกลุ่ม อันนี้เราจะเห็นถึงการทุ่มเทนะวิริยะอุตสาหะในการสอนของหลวงพ่อเป็นอย่างยิ่ง ฉะนั้นครูบาอาจารย์ทุกรูปก็พยายามดำเนินทางไปตามที่หลวงพ่อท่านได้ดำเนินทางให้ดู แต่บอกก่อนว่า ไม่ถึงครึ่งของหลวงพ่อหรอกนะ แต่ว่ายังไงก็ดำได้สักเสี้ยวหนึ่งก็ยังดี อย่างน้อยก็ความเมตตาที่หลวงพ่อมีให้นะแก่โยคีทั้งหลายแก่ญาติโยมที่มากราบไหว้ นะบางทีหลวงพ่อสอบอารมณ์ตอนเช้าถึง สิบเอ็ดโมงครึ่งญาติโยมก็มารอกัน นะเพื่อจะมากราบไหว้มาขอคำปรึกษาหลวงพ่อก็ ไม่ได้ นะไม่ได้มองข้ามไม่ได้บอกว่าตัวเองเหนื่อย นะก็ยังต้อนรับ นะญาติโยมอยู่จนกระทั่งถึงเวลา นะ จะพักก็แทบจะไม่ได้พักเพราะบ่ายสองโมงก็ต้องสอบอารมณ์ต่ออีก แต่หลวงพ่อไม่เคยพูดเนาะแต่ว่าพวกเราก็เข้าใจอยู่ว่า หลวงพ่อได้เสียสละตรงนี้นะนะให้กับลูกศิษย์ลูกหาที่มาปฏิบัติ ให้กับลูกศิษย์ลูกหาที่ยังไม่ได้มาปฏิบัติแต่ยังอยู่ในระดับของทานอยู่ นั่นก็คือมาถวายเป็นเจ้าภาพนั่นเป็นเจ้าภาพนี่หลวงพ่อก็ต้อนรับ นะแนะนำชักชวนว่าญาติโยมทั้งหลาย มีโอกาส ก็ขอให้เข้าปฏิบัตินะนะตอนนี้เราได้ทานแล้วเราได้ศีลแล้วเหลือแต่ภาวนาอย่างเดียวที่เรายังไม่ได้พบพบ ไม่ได้เจอ นี้จะได้ยินคำที่หลวงพ่อชักชวนญาติโยมสุดเสมอ บางทีก็เล่านิทานให้ฟังนะว่าการปฏิบัติธรรมเป็นยังไง พระเถระองค์นั้นเป็นอย่างนี้นะสามารถข้ามทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นได้ นะสมัยนี้เราก็เจอโรคร้ายๆกันอยู่หลายโรคทางด้านจิตใจและด้านร่างกาย ถ้าไม่เข้าปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนี้จะรักษาจิตไว้ได้ยากมากเลยนะ นะจะเป็นคนวิตกกังวลนะเป็นคนที่ไม่มีความสุขกับการใช้ชีวิต แต่ถ้าเราได้ประพฤติปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานแล้วเนี่ยเราจะมีความสุข กับการ นะกับกับการใช้ชีวิตในปัจจุบันนะญาติโยมทั้งหลาย นะฉะนั้นนะ สำหรับญาติโยมที่จบออกไปแล้วนะอาจารย์ก็ให้การบ้านไปแล้วเนาะ ก็ให้ไปทำเมื่อคืนที่แล้วนี่อาจารย์มหาบุญธรรมปุญญธรรมโมปริยัติธรรมเก้าประโยค ก็ได้เทศนานะชักชวนญาติโยมให้ปฏิบัติธรรมโต้รุ่ง ก็มีผู้ปฏิบัติธรรมนะร่วมอยู่ไม่ใช่น้อยนะ นะปฏิบัติสามารถปฏิบัติธรรมโต้รุ่งได้ฟังธรรมเสร็จแล้วก็เดินนั่งเดินปฏิบัติธรรมจนสว่าง นี่ก็แสดงว่าผู้ที่ได้รับผลก็ได้รับผลเป็นจำนวนไม่น้อยนะสำหรับการประพฤติปฏิบัติคอร์สที่ผ่านไปนี้ แล้วก็ทุกท่านก็ได้ปฏิบัติธรรมกันเต็มกำลังนอกจากนั้น ก็ยังมีพระและก็ญาติโยมอีกส่วนหนึ่งนะที่มีความประสงค์จะปฏิบัติในคอร์สต่อไป นั่นก็คือคอร์สพระสงฆ์ ซึ่งจะเริ่มวันที่ ยี่สิบ เมษายนถึง ยี่สิบ พฤษภาคมเป็นเวลา สามสิบ วัน คอร์สพระสงฆ์จากจำนวนที่สมัครมาแล้วเนี่ยมี ห้าสิบห้า รูป ที่เหลือก็จะเป็นญาติโยมที่นะสมัครมาก็ทั้งหมดก็ไม่ต่ำกว่า เก้าสิบ หรือว่า หนึ่งร้อย นั่นแล้วแต่ว่าสถานที่จะรับได้ประมาณใด มาอยู่ตรงนี้เราก็พยายามทำตามที่หมอท่านแนะนำนะไม่ว่าจะเป็นการอยู่เว้นระยะห่างก็ดีการใส่หน้ากากก็ดี หรือว่าการล้างมือล้างเจลที่นี่ก็มีให้พร้อม นะฉะนั้นนะจัดคอร์สมาตั้งแต่เป็นโควิดนะของเราก็ยังไม่มีเหตุการณ์อะไรที่ต้องติดโควิดอยู่ในสำนักนี้จะไม่มี อาศัย บุญของวิปัสสนากรรมฐานอาศัยสติสมาธิปัญญาที่เราเจริญกันอยู่ อาศัยความ เขาเรียกว่า ความไม่ดื้อ ของแต่ละท่าน ก็สามารถอยู่รอดปลอดภัยไปแต่ออกสำนักแล้วก็ไม่ไว้ใจนะ ตัวใครตัวมันก็แล้วกัน แต่อยู่ที่นี่นะ ยังไม่เคยได้ยินข่าวว่าใครติดอะไรนะ นะ ฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านที่จะมา ในวันที่ ยี่สิบ เมษายนถึง ยี่สิบ พฤษภาคมตามกฎระเบียบที่ที่ทางสำนักเขาบอกไว้เนาะ วัด เอ ที เค มาก่อนนะถ้ารู้ตัวว่ามีไข้มีอะไร ก็อย่าเพิ่งเดินทางสละไปเลยนะโยมนะ พอมาถึงยังไงเราก็ต้องตรวจสอบกันอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็เพื่อป้องกันคนที่อยู่ก่อนแล้วนะซึ่งมีจำนวนประมาณไม่น้อยเลยนะ ฉะนั้นคนที่มาใหม่เนี่ยต้องปลอดภัยจริงๆนะ ตัวเองอย่า อย่าไป เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ต้องบอกความจริงเนาะ มีไอมีไข้วัดแล้วไม่ผ่านเนี่ยไม่อย่ามานะเพราะมายังไงก็เดี๋ยวก็เป็นเรื่องอยู่ดี ฉะนั้นไม่มาเลยดีกว่าแล้วก็ระหว่างการเดินทางก็เหมือนกัน การเดินทางนี้ก็ต้องระมัดระวังตัวเองนะหน้ากากเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกอย่าใช้อันเดียวตลอดนะ นะติดตัวไปสองสามอันเห็นมันชุ่มเหงื่อก็ดีเปียกน้ำก็ดีเอาทิ้งเอาใหม่ใส่ไปอีก แล้วก็หมั่นล้างมือนะอยู่ใกล้กับใครก็ตามถ้าอยู่ด้วยกันในห้องแออัด ก็ต้องใช้หน้ากากสองชั้น หรือหน้ากากนะเก้าห้า หรือว่าเก้าสี่ที่เขาบอกว่าปิดสนิทได้เนาะ อันนี้ก็จะช่วยอย่างหนึ่งนะนอกนั้นก็ต้องฉีดวัคซีนมาก่อนนะถ้าไม่ฉีดเราก็จะไม่เอา อันนี้ก็เพื่อป้องกันคนส่วนมาก ถ้าเรายึดถือหลักนะที่หมอเขาบอกแล้วทำตามนั้นแล้วถ้ามันเป็นอะไรไปนะมีอะไรไปเราก็จะได้ไม่เสียใจ ว่าเราไม่ได้ปฏิบัติตามคำที่หมอบอกนะตามคำที่สำนักบอก อันนี้เป็นเรื่องเรื่องของส่วนตัวที่จะต้องมีความรับผิดชอบต่อส่วนรวม เพราะเรามาอยู่ด้วยกันนะอยู่กับครูบาอาจารย์นะอยู่กับหลวงพ่อนะพ่อก็อายุมากแล้วนะ นะฉะนั้นไปส่งอารมณ์ไปอะไรนี่ก็เราก็ต้องปิดหน้ากากใส่หน้ากากกันตลอด นะอันนี้ก็ขอฝากไว้สำหรับมาพระโยคาวจรที่จะมาก็เหมือนกันนะครับ นะทุกๆรูปยินดีต้อนรับนะศูนย์ปฏิบัติธรรมตานางเลนนางไม่รังเกียจใครหรอก แต่ให้ปฏิบัติตามมาตรการนะของทางของทางรัฐบาลเขา แล้วก็ของทางสำนักที่เราออกมาโดยความเห็นชอบของ เขาเรียกว่า องค์การ อนามัยประจำตำบลเนาะ ท่านก็แนะนำว่าควรจะเป็นอย่างนี้ควรจะเป็นอย่างนั้น เรามีความไว้วางใจทุกๆท่าน นะก่อนที่จะมานะ ก่อนที่จะมาก็วัดก่อนนะไม่ใช่วัดตั้งวันสองวันแล้วก็เราถึงมาบอกนะ อันนี้คือความจริง การที่จะมาสร้างคุณงามความดีอย่างเงี้ย ต้องเป็นคนที่มีสัจจะ มีสัจจะก็คือความจริงใจถ้าความจริงใจไม่มีตรงนี้น่ะจะเอามรรคผลนิพพานคงจะไปได้ยากหรอกนะ เพราะว่าแค่ศีลข้อที่สี่ยังไม่มีแล้วน่ะจะเหลืออะไรล่ะ นะยากเนาะ เคยได้ยิน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในที่หนึ่งแต่จำไม่ได้นะ จำได้แต่ว่าคนที่พูดโกหก จะไม่ทำความชั่วยิ่งกว่านั้นจะไม่มีท่านบอกว่างั้น แต่ท่านทุกท่านไม่ว่าจะเป็นพระโยคาวจรที่จะมาก็ตามญาติโยมที่จะมาก็ตาม ก็ขอให้ทุกท่านมีความสำนึกในตัวเองมีความซื่อสัตย์ต่อตัวเอง มาถึงแจ้งนะ ที่ นะศูนย์ปฏิบัติธรรมของยุวพุทธิกสมาคมเขาจะต้องไปวัด นะที่ สำนักงานของศูนย์เลยนะนะเขาจะไม่ให้วัดมาแล้วก็เอามาให้ดูไม่ไม่มีนะ จะต้องวัดตรงนั้นเลยนะคอร์สพระที่พื้นผ่านไปนี่ก็เหมือนกันพระทุกรูปนะต้องวัดที่ตรงนั้น แต่ของเรานี่ก็แล้วแต่ทางสำนักงานเขาจัดการยังไงก็เอาตามนั้น ก็เตรียมตัวให้ดีเนาะคนที่จะมานะก็อย่างที่บอกนั่นแหละเปิดดูใน YouTube นะสาธิตวิธีปฏิบัติธรรมของศูนย์ปฏิบัติธรรมตานังเลนัง ดูสักรอบหนึ่ง ถ้าเป็นโยคีเก่าก็ฝึกหัดกราบสติปัฏฐานให้เป็นเดินจงกรมกระทบทวนหน่อย มาถึงที่นี่จะไวขึ้น นะแต่ถ้าเราไม่ ไม่ทบทวนจู่ๆมาก็เหมือนโยคีใหม่ทั้งหมดเลย ให้ครูบาอาจารย์มาสอนแล้วท่านจะช้า นะเวลาหนึ่งเดือนนี้อย่าคิดว่ามากนะแทบจะไม่พอเลยนะ นะสำหรับการที่จะให้เกิดความชำนาญ นะให้เกิดความเข้าใจในการประพฤติปฏิบัติกราบกราบยังไงเดินเดินอย่างไรกำหนดอิริยาบถย่อยยังไง สวมรองเท้ากำหนดอย่างไรถอดรองเท้ากำหนดอย่างไรเปิดประตูกำหนดอย่างไร เวลาฉันเวลาทานอาหารกำหนดอย่างไรนี่ก็ต้องศึกษานะต้องเรียนรู้ต้องฝึกหัด บางทีกว่าจะฝึกหัดเป็นนะก็หมดเวลาพอดีแต่ถ้าใครทำเป็นมาแล้วเนี่ยอุ้ยไปไวมากเลย นะไม่กี่วันเราก็จะเห็นลักษณะของธาตุต่างๆได้ชัดเจน แต่ถ้าไม่ทำมานะครึ่งเดือนก็ยังไม่เห็นอะไร นะกว่าจะปรับจิตปรับใจอีกนะแล้วก็ฤดูร้อนนี้ เป็นฤดูร้อนนะ อากาศร้อนต้องทำใจด้วย นะสู้กับความร้อน นะฉะนั้นใครมาฤดูนี้อย่าคิดว่าเย็นมันคงไม่มีหรอกนะแต่เห็นเขาบอกว่าฝนจะตก แต่อย่าไปหวังอะไรมากเนาะ นะเพราะว่ามันตกบ้างมันร้อนบ้างสลับกัน ฉะนั้นยาประจำตัวนะพระโยคาวจรต้องติดตัวมานะครับ ญาติโยมก็เหมือนกันยาประจำตัวยาแก้หวัดที่เคยใช้อยู่เป็นประจำเอาติดตัวมาเป็นอะไรจะได้ใช้ได้ทันทีนะ ไม่ใช่พอเป็นอะไรก็จะมา สั่งยาซื้อยามันจะไม่ทันท่านจะเป็นมากขึ้น แล้วก็เป็นอะไรนะก็ต้องบอกนะผู้ประสานงาน นะหรือว่าพระผู้ช่วยพระวิปัสสนาจารย์ซึ่งอยู่ประจำอยู่ศาลานี้ตลอดนั่นคือท่านอาจารย์สุทธิ นะว่าโอ้ยวันนี้ไม่สบายอาจารย์เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เล่าให้ท่านฟังนะไม่ต้องกลัว นะถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเราก็ อยู่ในบริเวณนี้แหละนะมีสวนป่าของเราอยู่ตั้งเยอะ นะ ฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านนะถ้าเราตั้งใจมาทำความดีนะ มันมันจะรอด นะสองอันนี้มันก็แปลกเหมือนกัน แต่ว่าคำว่าตั้งใจมาทำอย่างเดียวแล้วไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบของศูนย์ของอะไรก็ยากเหมือนกันนะ ฉะนั้นก็ขอให้ท่านพระโยคาวจรและญาติโยมทุกๆท่าน นะได้มาปฏิบัติธรรมในคราวนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะได้ตั้งใจที่จะทำให้เต็มที่เนาะ นะฉะนั้นในค่ำคืนนี้อาจารย์ก็คงใช้เวลาไม่มากเนาะก็เป็นการมีเวลาว่าง คืนนี้ศาลาว่างแต่คืนพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะว่างหรือเปล่าเนาะ ก็ต้องฟังนโยบายว่าจะให้ฟังเทศน์ไหมสำหรับโยคีเก่า อีกประมาณยี่สิบท่านที่ยังตกค้างอยู่ตรงนี้ จะให้ฟังเทศน์หรือว่าจะยังไงก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าค่ำคืนนี้นะหลังจากนี้ไป นะก็อาจจะมีธรรมบรรยายดูก่อนว่าของอาจารย์มหาบุญธรรมก็ยังไม่ได้ออนไลน์เลย นะเมื่อคืนที่แล้วก็ไม่ได้มามาออนไลน์ให้ท่าน แต่ตั้งใจอยู่ว่าเดี๋ยวจะเปิดวันใดวันหนึ่งให้ญาติโยมที่อยู่ทางบ้านได้ฟัง นะท่านได้พูดชักชวนญาติใจญาติโยมให้อยู่ปฏิบัติธรรมโต้รุ่งนะทำยังไง มีเทคนิคมีวิธีอย่างไรนี่ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะก็คอยติดตามดูเนาะ ก็ สุดท้ายก็ ก็ขอ นะให้ญาติโยมทุกท่านนะ ได้ระมัดระวังตัวเองเนาะ ในช่วงของการมีโควิด หมอเขาบอกว่าหลังสงกรานต์เนี่ยนะจะได้เห็นผล นั่นคือผลของการที่ว่าเรานั้นรักษาตัวเองหรือไม่รักษาตัวเอง นะโรคโควิดก็จะสูงขึ้นนะจำนวนผู้ติดก็จะมากขึ้น จำนวนคนตายก็จะมากขึ้น อันนี้ก็แล้วแต่กัมมุนาวัตติโลโกนะโยมนะ สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมถ้าเชื่อหมอระมัดระวังเราก็ปลอดภัยครอบครัวก็ปลอดภัย แต่ถ้าไม่เชื่อหมอไม่ระมัดระวังเราอาจจะปลอดภัยแต่ว่าคนแก่คนเฒ่าที่อยู่ที่บ้านเราอาจจะไม่ปลอดภัย มีหลายมีข่าวหลายข่าวเนาะลูกหลานไปเยี่ยมยายไปเยี่ยมตา นอนติดเตียง กลับมากรุงเทพแล้วยายติดโควิดนะนี่เป็นตัวอย่างที่ดีมาก ฉะนั้นเราจะไปหาย่าหาปู่หาย่าต้องระมัดระวัง วัดแล้ววัดอีกนะก่อนที่จะไปหาคนที่เรารักนั่นแหละ นะอยู่ที่บ้านก็เหมือนกันออกไปทำงานกลับมาก็ต้องวัด นะต้อง ต้องระมัดระวังตัวให้เต็มที่อะโยม อ่ามันถึงจะอยู่รอดได้เขาเรียกว่าเป็นผู้ที่มีความไม่ประมาทนะ เอาละในค่ำคืนนี้ก็ ขอตั้งจิตอธิษฐานเนาะ อ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญกุศล ที่ญาติโยมทั้งหลายได้เพียรบำเพ็ญมา จงคุ้มครองป้องกันญาติโยมทั้งหลายให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บที่กำลังเป็นอยู่นี้ และเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติ สำหรับคืนคืนนี้ก็ขอให้ทุกท่านหลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขไม่ฝันร้าย มนุษย์รักอมนุษย์รักเทวดารักษาด้วยกันทุกท่านทุกคนทุกตนเทอญ